วันนี้ผมมีคลิปของยูทูบเบอร์สาวสวยชาวเกาหลีสายกางเต็นท์มาฝากกันครับ ช่องของเธอเน้นที่การเดินทางไปในที่ต่างๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเพื่อกางเต็นท์ครับ ซึ่งครั้งนี้เธอได้เดินทางมาไทย มากางเต็นท์ที่เชียงใหม่โดยเฉพาะเลย โดยนั่งรถไฟจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ใช้เวลาไปกว่า สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะไปต่อกันที่สมุยครับ เธอคนนี้ชื่อว่าคุณแพ็คอึนฮเยครับ มีผู้ติดตามใน YouTube ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คน สายกางเต็นท์คนเดียวเดินทางคนเดียวแบบลุยๆไปทั่ว แต่ครั้งนี้เธอนัดเพื่อนสาวของเธออีกคนหนึ่งให้มากางเต็นท์ด้วยกันครับ โดยเธอบอกว่าคลิปล่าสุดของเธอมีคนคอมเมนต์ว่าเธอไปคนเดียวแล้วมันดูเหงาๆ น่าจะชวนเพื่อนไปด้วยกัน เธอก็เลยเชื่อคำแนะนำชวนเพื่อนมาที่ไทยด้วยครับ ซึ่งเพื่อนของเธอก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นเจ้าของ YouTube สายนอนเต็นท์เหมือนกัน ชื่อคุณพิงซองเริ่มต้นคลิปที่สถานีกลางบางซื่อครับ คุณอึนฮเยและคุณพิงค์ก็ได้นัดเจอกันที่นี่ เพื่อจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่ด้วยกัน เธอบอกว่าสถานีรถไฟนี้ดีมากๆ ดีกว่าที่เก่าเยอะเลย จากนั้นก็พากันไปขึ้นรถไฟครับ
이 설, 설국열차 같은데? 여기야? 여기 우리
ถึงรถไฟแล้วเธอค่อนข้างตกใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบแล้วก็แออัดกว่าที่คิด ในตู้ที่เธอนอนก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงอยู่รวมกันเลย แต่เท่าที่สังเกตนะครับ รู้สึกว่าแทบทุกคนจะเป็นชาวต่างชาติกันหมด คุณอึนฮเยบอกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแย่กว่าที่คิดนิดหน่อย เป็นการนอนแบบปิดม่าน แล้วกันคนร่วงโดยการใช้สายรัด จากนั้นเธอก็ถามคุณพิงค์ว่าเตียงของคุณพิงค์ที่ชั้นล่างเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคุณพิงค์ก็บอกว่าเตียงชั้นล่างดีกว่า ใหญ่กว่า นอนสบายกว่า อยากเปลี่ยนเตียงกันไหม ซึ่งคุณอึนฮเยก็บอกนะครับว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเปลี่ยน คุณอึนฮเยมาบอกทีหลังนะครับ ว่าที่จริงแล้วเธอตั้งใจจะเดินทางไปเชียงใหม่ด้วยรถไฟชั้นหนึ่ง แต่ด้วยความติดขัดบางอย่างเลยจองไม่ได้ ในขณะที่ช่อง YouTube ของคุณพิงค์นะครับบอกว่าพวกเธอมาแบบ walk in ไม่ได้จองรถไฟไว้ล่วงหน้า ก็เลยไม่มีที่ว่าง แต่โชคดีที่ชั้นสองมีคนยกเลิกสองที่พอดี พวกเธอก็เลยได้ที่ตรงนั้นมาครับ สิบสี่ ชั่วโมงต่อมาทั้งคู่ก็มาถึงที่เชียงใหม่ หลังจากเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วก็ออกไปบิ๊กซีเพื่อหาซื้ออาหารสำหรับกางเต็นท์กันครับ คุณอึนฮเยบอกว่าที่นี่มีชุดอาหารกึ่งสำเร็จรูปเยอะมาก มีทั้งต้มยำกุ้ง ผัดไทย ผัดชา และยำต่างๆ ตอนนี้เธออยู่ในประเทศไทย เธอก็เลยอยากลองทำผัดไทยแล้วก็ต้มยำกุ้งดูครับ นอกจากนั้นเธอก็ยังซื้อพวกกุ้ง มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ไข่ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆไปด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือเบียร์ช้างนั่นเอง เช้าวันต่อมาครับ ทั้งคู่ก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปกางเต็นท์กัน โดยเธอจะไปกางเต็นท์กันที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงหนึ่งคืน หลังจากนั้นจะเดินเล่นที่แม่กำปอง แล้วก็กลับเข้ามาในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ ทั้งคู่ใช้เวลาเดินทางไปสถานที่กางเต็นท์ประมาณหนึ่งชั่วโมง คุณพิงค์บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเธอก็ตั้งใจจะมากางเต็นท์ที่นี่เหมือนกัน ติดต่อสถานที่กางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วย แต่เธอเกิดอุบัติเหตุซะก่อนก็เลยมาไม่ได้ ปีนี้เธอมาแล้ว แต่เธอไม่ได้ติดต่อสถานที่ไว้ก่อน ได้แต่หวังว่าเมื่อไปถึงแล้วพวกเขาจะยังเปิดให้บริการอยู่ เมื่อถึงที่แล้วนะครับ เธอก็เดินเข้าไปซื้อบัตรค่าเช่าสถานที่ในราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็สอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่สาวสองท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้คำตอบที่เคลียร์กับทั้งคู่เอามากๆนะครับ ซึ่งคุณอึนฮเยก็พยายามพูดภาษาไทยครับ ว่ายินดีรู้จักกับคำว่าฉันรักเมืองไทยกับเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านด้วยนะครับ จากนั้นก็มาซื้อบัตรเข้าสถานที่อีก หนึ่งร้อย บาทครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เดินเข้าไปข้างในด้วยกันครับระหว่างทางคุณอึนฮเยบอกว่าครั้งนี้มาตั้งเต็นท์แบบไม่ได้วางแผนมาก่อน เธอดีใจมากที่ลานตั้งแคมป์ยังเปิดให้บริการอยู่ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เธอดีใจก็คือ ป้ายบอกทางต่างๆ เขียนไว้ด้วย ห้า ภาษา ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาเกาหลีด้วยครับ หลังจากเดินทางมาถึงลานแคมปิ้ง ทั้งคู่ก็เดินสำรวจสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะกางเต็นท์กันตรงไหนดี เพราะสถานที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ยังไม่มีใครกางเต็นท์เลยด้วย ก็เดินดูน้ำพุร้อนบ้าง ดูจุดชมวิวบ้างไปเรื่อยๆครับ แต่ตอนที่เดินๆอยู่นั่นเอง ขาของคุณพิงค์ก็ติดเข้าไปในหล่มโคลนครับ
핑크스! 핑크스! 잠깐만! 아. 그래서 여기 늪이야? 어. 어, 어떡해, 내 신발.
เธอก็ทั้งตกใจแล้วก็ขำไปด้วยนะครับ บอกว่าตอนเดินมาเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าตรงนี้มีหล่ม คิดว่าเป็นพื้นหญ้าเหมือนที่อื่นซะอีก คุณอึนฮเยก็เลยถอดถุงเท้าของเธอออก แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อจะช่วยดึงคุณพิงออกมาครับ แต่ว่า
선생님! 도와주세요. 저 늪에 빠졌어요.
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นติดหล่มกันทั้งคู่แล้วครับ ไม่มีใครช่วยใครได้จริงๆ ซึ่งคุณอึนฮเยก็หัวเราะออกมาแรงมากนะครับ แล้วก็บอกว่าขอโทษขอโทษมันอดขำไม่ได้จริงๆ และหลังจากพยายามกันอย่างทุลักทุเลอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ทั้งคู่ก็ขึ้นจากโคลนได้ แต่สภาพก็คือเละเทะไปหมดเลยครับ
거지 다 됐어. 베이지 색깔 사라졌다.
หลังจากล้างเนื้อล้างตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งคู่ก็มานั่งพักกันในศาลาใกล้ๆครับ บอกว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยยิ่งกว่าตอนกางเต็นท์ซะอีก เมื่อกี้คิดว่าชีวิตตกอยู่ในอันตรายซะแล้ว คุณพิงก็บอกว่าเรากางเต็นท์กันในศาลานี้เลยดีไหม ตรงโน้นมันร้อนเกินไป ส่วนคุณอึนฮเยนะครับก็บอกว่ามาสงบสติอารมณ์กันด้วยการดื่มเบียร์สักกระป๋องดีกว่า เบียร์ที่พกมานี่แหละเป็นเหมือนความหวังของเราภายใต้แสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงนี้เลย จากนั้นเธอก็เอาถุงกันน้ำที่บรรจุเต็มไปด้วยน้ำแข็งแล้วก็เบียร์เย็นๆออกมาครับ พูดคำว่าชนแก้วแล้วก็ดื่มเบียร์กันอย่างมีความสุข
총깨요. 총깨요. 음. 음. 아. 야.
หลังจากดื่มเบียร์เสร็จ ทั้งคู่ก็พูดคุยถึงประสบการณ์การติดโคลนเมื่อสักครู่นี้กันอย่างออกรสนะครับ ต่างฝ่ายต่างก็เล่าแล้วก็หัวเราะกันออกมาอย่างสนุกสนานเลย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเธอจะกางเต็นท์ตรงไหนกันดี ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แนะนำจุดกางเต็นท์ดีๆมาให้นะครับ เมื่อมาถึงที่หมายเธอก็เลือกกางเต็นท์กันใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งครับ เธอบอกว่าที่นี่ไม่ร้อน อาศัยเงาของต้นไม้ต้นนี้ เธอสามารถกางเต็นท์ได้เลย จากนั้นก็นำอุปกรณ์กางเต็นท์ออกมาจากกระเป๋าครับ ซึ่งผมทึ่งมาก มันมีอุปกรณ์เยอะมาก เยอะจนงงว่าทำยังไงถึงอัดเข้าไปอยู่ในเป้ของเธอได้หมด แล้วผมเห็นเธอแบกมันไปมาไปมาทั้งวันเลย มันไม่หนักเหรอครับ ผมไม่เคยมีประสบการณ์กางเต็นท์มาก่อนด้วยนะครับ คิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าของเยอะขนาดนั้นน่ะ เธอพกมันไปมาแบกมันขึ้นรถได้ยังไง จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มกางเต็นท์ครับ เป็นเต็นท์เล็กๆ เต็นท์ใครเต็นท์มันสองเต็นท์ บอกเลยว่ามืออาชีพสุดๆ สมกับเป็นยูทูบเบอร์สายกางเต็นท์จริงๆครับ เธอบอกว่าเธอพอใจกับสถานที่กางเต็นท์ของเธอมาก มันกว้างขวาง วิวก็สวย มองออกไปเป็นน้ำพุร้อน พื้นแห้งสะอาด ไม่มีน้ำขัง อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง มีมดแมลงบ้างเล็กน้อยแต่รับได้ ที่สำคัญไม่มีใครกางเต็นท์ใกล้ๆพวกเธอเลย พวกเธอเลยได้ดูวิวสวยๆทั้งวัน ใกล้ๆกับเต็นท์ของเธอมีบ่อแช่เท้าอยู่ครับ ก็จะมีคุณลุงคุณป้านั่งแช่เท้ากันชิวๆ นอกจากนี้นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปมาเป็นระยะระยะ เธอก็ทักทายสวัสดีกับทุกคนเลยนะครับ พยายามพูดภาษาไทยคำว่าสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะตลอด แถมบางกลุ่มก็ยังมาขอถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากกางเต็นท์เสร็จก็มาชนเบียร์ด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับ
음. 아, 와.
พอถึงตอนเย็นเธอก็เริ่มทำอาหารครับ โดยมื้อนี้เธอทำสองเมนูก็คือต้มยำกุ้งกับผัดไทย ที่เธอซื้อมาแบบกึ่งสำเร็จรูปจากบิ๊กซีตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าต้มยำกุ้งเนี่ยเธอจะปรุงเพิ่มด้วยการใส่มะเขือเทศหอมหัวใหญ่ แล้วก็กุ้งสดลงไปด้วยครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยการใส่เห็ดแล้วก็ถั่วงอกลงไปนะฮะ เมื่อต้มยำกุ้งเสร็จเธอก็หันไปทำผัดไทยต่อครับ เริ่มต้นจากลวกเส้นก่อน แล้วก็เอาลงไปผัดพร้อมหอมหัวใหญ่ ใส่กุ้ง ใส่ซอสที่ซื้อมา ใส่ไข่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยถั่วงอกครับ หน้าตาออกมาน่ากินเลย แต่ห่างจากคำว่าผัดไทยของเราไปเยอะเลยนะครับ ตอนเธอทานต้มยำกุ้งเธอบอกว่ามันอร่อยมาก อร่อยแบบภูมิใจในตัวเองเลย
어? 와. 야, 똠양꿍 진짜 좋아하거든요. 아, 야.
จากนั้นเธอก็ชิมผัดไทยดูครับ เธอบอกว่าเมนูนี้ถึงจะไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปตอนผัด แต่มันก็อร่อยมากๆ
하지만 이렇게 해도 음, 음, 진짜 맛있습니다.
หลังจากกินไปสักพักนะครับ ทั้งคู่ก็เอากล่องสีขาวๆฟ้าๆนี่ออกมาดื่มครับ ผมคิดว่าเออต้มยำกุ้งมันน่าจะเผ็ดแหละ เลยเอานมออกมากินแก้เผ็ดอะไรแบบนี้ แต่ดูจากท่ากินแล้วมันไม่เหมือนกินนมอะฮะ มันกินแล้วดูสะใจแปลกๆ ผมก็เลยไปค้นมาครับว่าไอ้กล่องฟ้าๆขาวๆที่เอาออกมาเนี่ยสรุปมันคืออะไร ตกลงมันเป็นโซจูนะครับทุกคน
청깨,
ชมแก้ว
청 깨.
จากนั้นทั้งคู่ก็กินกันต่อครับ กินจนเส้นในผัดไทยหมด เธอก็ลวกเส้นมาเพิ่มครับ แล้วก็เอาลงไปคลุกในผัดไทยใหม่ แล้วก็เริ่มกินกันอีกรอบ คือทั้งคู่นั่งกินไปจิบเบียร์จิบโซจูไปจนค่ำเลยฮะ พอต้มยำกุ้งหมดเหลือแต่น้ำซุป เธอก็ลวกเส้นมาใส่ในต้มยำต่อ กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปนะครับ แล้วก็กินต่อกันจนดึกดื่น คืนนั้นก่อนที่ทั้งคู่จะเข้านอนนะครับ คุณอึนฮเยบอกว่าที่นี่ตอนกลางคืนอากาศดีมาก ร้อนไปนิดนึงเพราะนอนใกล้กับน้ำพุร้อน แต่ก็เปิดเต็นท์ไว้ให้ลมผ่าน ที่นี่เงียบสงบเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นกางเต็นท์เลย ทั้งลานก็เลยมีแค่เธอสองคน ก่อนนอนมียุงนิดหน่อย แต่ยากันยุงก็ช่วยได้เยอะ ที่นี่สะดวกสบายแสงไฟสว่าง มีอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้เธอกลัวก็คือรูปปั้นเด็กตัวนี้ครับ เช้าวันต่อมาคุณอึนฮเยรีวิวให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ดีมากๆ เธอนอนหลับสนิทจนถึงเช้า อากาศอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศา ดีที่เธอพกทั้งชุดยาวแล้วก็ผ้าห่มมาด้วย ก็เลยนอนหลับสบายไม่หนาวเลยครับ เช้านั้นทั้งคู่กินไข่ที่ต้มด้วยตัวเองจากบ่อน้ำพุร้อน กับเบียร์ช้างเย็นๆที่ซื้อมาจากร้านแถวนั้นครับ จากนั้นก็เริ่มเก็บเต็นท์ลงเป้เพื่อเตรียมเดินทางไปแม่กำปองต่อครับ พอมาถึงแม่กำปองทั้งคู่ก็เดินเล่นไปรอบๆหมู่บ้าน ซื้อของกินเล่นแล้วก็เบียร์วุ้นเย็นๆกินแก้เหนื่อยกันนิดหน่อย ก่อนที่จะเดินไปดูวิวที่ร้านกาแฟร้านดังของแม่กำปองครับ คืนนั้นทั้งคู่มาทานอาหารเย็นกันที่กาแลไนท์มาร์เก็ต หลังจากชนแก้วกันอย่างคึกคัก ทั้งคู่ก็ไปต่อกันที่งานเชียงใหม่ ซี เอ ดี ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นงานลอยกระทงบวกกับเทศกาลลอยโคมไฟนะครับ ซึ่งในงานก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง แสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย มีน้ำ มีอาหาร มีขนมให้ทานกันเต็มที่เลยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการลอยกระทง ชมพลุ แล้วก็ลอยโคมไฟครับ ตอนที่ลอยโคมไฟนะครับ ทั้งคู่ดูมีความสุขมากเลยครับ หลังจากที่ปล่อยโคมหลุดจากมือไปเนี่ย ก็โบกมือบายบายโคมอย่างบ้าคลั่งเลย เธอบอกว่าคืนนี้เธอเห็นดอกไม้ไฟมากมาย เห็นความสวยงามแล้วก็วัฒนธรรมที่น่าเหลือเชื่อของที่นี่ เธอมีความสุขกับช่วงเวลานี้เอามากๆ จากนั้นวันต่อมาเธอก็เดินทางต่อไปที่สมุยครับ คลิปนี้เพิ่งลงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ ใครอยากเข้าไปดูแบบเต็มๆ กดตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับ รับรองว่าจะชอบแน่ๆ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์กันบ้างนะครับ ว่าคนที่เขาดูคลิปแล้วเนี่ยเขาจะว่ายังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าฉันต้องยอมรับว่าการนั่งรถไฟนานๆที่มีทางเดินแคบๆ เป็นอุปสรรคใหญ่มากสำหรับฉันที่กลัวความแคบ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ว้าว เป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นมาก การลุยบึงนั้นดูสมจริงสุดๆ ทำอาหารได้น่ากิน และเทศกาลก็ดูสนุกมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะ เป็นวันหยุดที่สุดยอดมากในประเทศที่งดงามที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกคุณสนุกกันมาก รถไฟดูเหมือนจะเละเทะหน่อยนะ แต่พวกคุณก็ถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย แล้วตอนติดโคลนนั้นอีก แทบจะโดนหญ้ากลืนแล้ว <laughs> ฮ่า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 เป็นช่วงเวลาที่ทั้งน่าอายและก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจริงๆ คลิปนี้บรรยากาศดี พลังบวกเยอะมาก เพื่อนที่ดีจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างมีความสุข ภาพโคมลอยสวยมาก ทุกอย่างรวมกันแล้วงดงามจริงๆ เป็นทริปที่น่าจดจำไปอีกนาน ดูแลตัวเองและขอให้มีวันที่แสนวิเศษ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าวิดีโอน่าทึ่งมาก ดูเหมือนพวกคุณสองคนจะสนุกกันสุดๆ ขอบคุณที่แบ่งปันคลิปนี้นะ ขอให้ปลอดภัยและสุขภาพดี คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าวันสวยๆ แฮชแท็ก AmazingThailand คอมเมนต์ถัดมาครับ ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก รวมถึงวัดสวยๆด้วย และสิ่งที่พลาดไม่ได้ในแต่ละจังหวัดก็คือ มีคาเฟ่สวยๆเยอะมาก จนคุณต้องหลงรัก คาเฟ่แต่ละร้านตกแต่งไม่เคยซ้ำกัน มีวิวที่สวยงาม ทั้งทุ่งนา แม่น้ำ ทะเล และภูเขา ประเทศไทยมีคาเฟ่ประมาณ หนึ่งหมื่น แห่งได้มั้ง ขอให้คุณสนุกและมีความสุขทุกๆวัน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าชอบการผจญภัยของคุณทั้งสองคนเวลาออกเดินทางด้วยกัน สนุกและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสมอ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ารถไฟดูเหมือนขบวนขนสัตว์เลย แล้วตรงน้ำพุร้อนจริงๆก็ควรมีป้ายเตือนพื้นที่ลุ่มบ้าง บ่อน้ำพุร้อนตอนกลางคืนสวยมากค่ะ แล้วไอเดียต้มน้ำในบ่อน้ำพุร้อนก็ฮาดี คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าประเทศไทยคือประเทศโปรดของผมเลย ผมไปมาแล้ว สี่สิบ ครั้ง เดือนตุลานี้ก็จะไปอีกเหมือนกัน จะไปเชียงใหม่กับเกาะสมุย ลอยกระทงเป็นเทศกาลที่ดีที่สุดในไทย โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ พูดตามตรง ผมไม่ค่อยชอบกรุงเทพเท่าไหร่ มันวุ่นวายเกินไป คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีครับ วิดีโอนี้คือหนึ่งในวิดีโอที่ดีที่สุดเลย ผมเคยไปไทยมาหลายครั้ง และทุกครั้งก็น่าหลงใหลเสมอ คุณมีเพื่อนร่วมทางที่น่ารัก ฝนในไทยเป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร แล้วเรื่องดื่มเบียร์เนี่ย เรื่องสำคัญเลยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าชอบวิดีโอนี้มาก เทศกาลลอยโคมไฟสวยงามมาก คุณกับคุณพิงค์ทำให้ฉันหัวเราะหลายรอบ ตอนที่ติดโคลนนั้นฮาสุดๆไปเลย ขอบคุณที่พาเราไปด้วยนะ คืนนี้จะกลับไปดูอีกรอบ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ชมวิดีโออย่างมีความสุขเหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ อึนฮเยกับพิงค์โดนโคลนดูดด้วยกันเหรอ ฮ่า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  คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าการเดินทางของคุณทั้งสองคนที่เชียงใหม่นั้น ได้เห็นธรรมชาติสวยๆ และงานลอยโคมไฟกับดอกไม้ไฟที่สุดยอดมาก สนุกจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คุณพิงค์ขอบคุณที่มาสร้างความสนุกร่วมกับคุณอึนฮเยนะคะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าดูเหมือนจะโดนจัดหนักไปหน่อยเพราะอยู่ในต่างประเทศ แต่มุมกล้องกับบรรยากาศดูดีมากสดใสมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับน่าอิจฉามากเลยค่ะ เท่มากสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไปต่างประเทศมานี่เอง น่าสนุกสุดๆเลย เพื่อนร่วมทางเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกค่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสิ่งที่น่าอิจฉาที่สุดไม่ใช่อะไรเลย เบียร์ตอนเช้ายังไงล่ะ ผมเคยจินตนาการไว้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยลองกินตอนเช้าเลย สักวันหนึ่งต้องลองให้ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ช่วงนี้เกาหลีอากาศกำลังเย็นสบายเลยค่ะ ส่วนที่ไทยน่าจะยังร้อนเหมือนเดิม แต่จากมุมมองของคุณอึนฮเย ประเทศไทยสนุกมากๆเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าตอนแรกนึกว่าไปคนเดียว แอบห่วงอยู่เหมือนกัน แต่พอรู้ว่าไปกับคุณพิงก็โล่งใจละ ไปเที่ยวกับเพื่อน ตั้งแคมป์ ต้มไข่ในบ่อน้ำร้อน แล้วก็เบียร์ตอนเช้า ถ้ามีเวลาอีกหน่อย ขอให้เก็บความทรงจำดีๆเพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะคะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าภาษาไทยของคุณไม่ธรรมดาเลย เคยอยู่ไทยมาก่อนหรือเปล่าครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ เทศกาลลอยโคมไฟสวยงามมากเลยครับ ดีใจที่ได้เห็นคุณสนุกกับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้เที่ยวกับพิงค์อีกแล้ว อาหารก็ดูน่าอร่อย วิวก็สวยมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ วิดีโอนี้สุดยอดที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลย ตอนที่คุณกับเพื่อนติดโคลนบ่อน้ำร้อนนั่นตลกมากเลยนะครับ พวกเราก็มีบ่อน้ำร้อนที่ไวโอมิงเหมือนกัน แล้วผมชอบตอนที่คุณปล่อยอะไรบางอย่างขึ้นฟ้ามันสวยจริงๆ และสองคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เป็นของคนไทยครับ โดยคอมเมนต์บอกว่าเมืองไทยยินดีต้อนรับคุณนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ทุกๆคนนะครับ อาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง แต่คนไทยมีน้ำใจช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทุกๆคนครับ หวังว่าคุณและเพื่อนจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยครั้งนี้นะครับ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าดีใจมากเลยค่ะ ที่ Big Body มาที่ไทย ยินดีต้อนรับนะคะ หากมีสิ่งใดที่ต้องการคำแนะนำพวกเรายินดีที่จะช่วยเหลือคุณค่ะ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ บางคอมเมนต์บอกว่าในเขตอุทยานแห่งชาติแบบนี้เขาห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะ ครั้งหน้าอย่าทำอีก แต่ก็มีคนมาแย้งนะครับว่าเบียร์ที่เธอซื้อเนี่ยก็ซื้อมาจากร้านในอุทยานนั่นแหละ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วดื่มได้ไหม ใครมีข้อมูลตรงนี้ก็บอกกันหน่อยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ